<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
นิยายเรื่อง รักโคตรร้ายผู้ชายพันธุ์ดิบ ตอนที่ยี่สิบ ถึงแม้จะกลับมารักกันหวานชื่น แต่ธารธาราก็ยังตั้งใจว่าจะกลับเกาะวานน้อยอยู่วันยังค่ำ ทำเอาปรเมศแทบจะอาละวาดลั่นกับความดื้อด้านของคนท้อง แต่สุดท้ายก็ไม่อาจขัดใจเมียรักได้ ทว่าช่วงสามวันก่อนกลับเกาะ ธารธาราเกิดมีอาการผิดปกติ คือปวดหัวจนหน้ามืด และเสียการทรงตัวอย่างหนัก ที่สุดเธอก็ต้องยอมสารภาพความจริงกับพ่อของลูกว่าตัวเองเป็นเนื้องอกในสมองทั้งน้ำตา ความจริงที่เพิ่งได้รับรู้ทำให้ปรเมศแทบล้มทั้งยืน แล้วพร่ำกล่าวโทษว่าตัวเองโง่ที่ไม่เคยสังเกตอาการของเธออย่างจริงจัง ถ้าเขารู้เร็วกว่านี้ เมียเขาก็คงจะไม่เป็นหนัก และเขาก็คงจะไม่แทบเป็นบ้า เพราะหวาดกลัวการสูญเสีย แต่ที่โชคร้ายไปกว่านั้นก็คือหลังเข้าเครื่องสแกนสมองและพบว่าเจ้าก้อนเนื้อที่มีขนาดเล็กลงไปมากในก่อนหน้า กลับมาโตอย่างผิดปกติจนน่าตกใจ ทำให้คนท้องทำอะไรไม่ถูก เอาแต่ร้องไห้ เพราะกลัวจะไม่ได้เห็นหน้าลูก กลัวจะไม่ได้อยู่กับปรเมศ ซึ่งเขาก็ได้แต่ปลอบประโลมว่าทุกอย่างจะต้องผ่านพ้นไปด้วยดี ที่สุดปรเมศก็เกลี้ยกล่อมให้ธารธาราผ่าตัด ถึงแม้จะสุ่มเสี่ยง เพราะอายุครรภ์มากแล้ว แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นใดที่ดีไปกว่านั้นเลย ซึ่งเขาจะร่วมมือกับทีมแพทย์ผู้ชำนาญการ ซึ่งหลักๆก็จะมีอาจารย์หมอชำนาญ ที่บินมาจากอเมริกา เพื่อช่วยชีวิตของธารธาราโดยเฉพาะ รวมทั้งเตรียมทีมกุมารแพทย์ในภาวะฉุกเฉิน เพราะไม่แน่ว่าระหว่างการผ่าตัดสิ่งที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นในทุกเสี้ยววินาที ร่างของธารธาราถูกเข็นมุ่งหน้าไปยังห้องผ่าตัดในกลางดึก โดยมีพ่อของลูกซึ่งสวมชุดกราวสีขาวกุมมืออยู่ไม่ห่าง สีหน้าเจ็บปวดและคนกังวลใจของเมียรักทำให้ปรเมศแทบบ้าตาย เมธ คนที่นอนอยู่บนเตียงปรือตาขึ้นมาเอ่ยเรียกผู้ชายที่เธอรักสุดหัวใจเสียงติดจะสั่นสะท้านเพราะต้องกัดฟันระงับอาการปวดจนแทบทนไม่ไหว เมธอยู่นี่น้ำเมธอยู่นี่คนดี ปรเมศกุมมือชื้นเหงื่อแล้วบีบเบาๆให้กำลังใจก่อนจะก้มลงกระซิบเสียงสั่นพร่าอย่างห้ามใจไม่ไหวด้วยหวาดกลัวการสูญเสียจนอกแทบระเบิด ถ้าการผ่าตัดสมองไม่สำเร็จแม่ต้องอย่าให้ลูกเราเป็นอะไรไปกับน้ำนะน้ำฝากลูกด้วยนะเลี้ยงเขาให้ดีและฝากบอกเขาด้วยว่าแม่รักเขามากแค่ไหน คนที่เตรียมใจยอมรับกับชะตากรรมของตัวเองเอ่ยทั้งน้ำตาเสียงสั่นระริกและแววตาปวดร้าวระคนหวาดกลัวอย่างแสนสาหัสทำให้ปรเมศน้ำตาซึม ไม่เอาน่าน้ำอย่าพูดอย่างนั้นสิน้ำต้องอยู่กับเมธอยู่กับลูกของเราเราจะเลี้ยงพวกเขาให้เติบใหญ่ไปด้วยกัน คนที่หัวใจกำลังร่ำไห้อย่างหนักเอ่ยปลอบประโลมเสียงสะท้านถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะเป็นแทนเธอทั้งหมดอยากจะเจ็บแทนเมียของเขา น้ำก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่น้ำกลัวว่าตัวเองจะไม่รอด คนที่รู้ดีแก่ใจว่าตัวเองอาจจะไม่มีแม้กระทั่งโอกาสได้มองหน้าลูกน้อยสะอื้นฮัก รอดสิน้ำต้องเข้มแข็งนะเราจะสู้ไปด้วยกันโอเคไหม ปรเมศบีบมือสั่นเทาอีกคราแล้วเอ่ยให้กำลังใจด้วยน้ำเสียงหนักแน่นทั้งที่น้ำตาคลอเบ้าเจียนจะไหลหัวใจแทบจะขาดรอนรอน อืม คนไข้ที่ถูกเข็นมาถึงหน้าห้องผ่าตัดพยักหน้ากุมมือพ่อของลูกแน่นทั้งที่น้ำตายังไหลพรากไม่ขาดสายก่อนที่ปรเมศจะปล่อยมือเธอให้บุรุษพยาบาลเข็นเข้าไปภายในห้องผ่าตัดเขาก็ยื่นหลังมือสั่นเทาไปเช็ดน้ำตาให้อย่างอ่อนโยนแล้วบรรจงจุมพิษริมฝีปากสั่นระริกอย่างอ้อยอิงด้วยความอาลัยอาวรณ์สุดหัวใจก่อนจะแนบหน้าผากกว้างลงจรดหน้าผากมนแล้วเอ่ยอย่างชัดถ้อยชัดคำ เมธรักน้ำนะ น้ำก็รักเมธ การบอกรักของทั้งคู่ทำให้นางปรางทิพย์ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาก่อนจะโผล่เข้ากอดสามีอย่างเศร้าใจส่วนพยาบาลที่อยู่บริเวณนั้นก็ต่างน้ำตาซึมด้วยความสะเทือนใจ อย่าทิ้งเมธนะน้ำ เราจะต้องผ่านมันไปด้วยกัน น้ำจะสู้เพื่อที่จะได้อยู่กับเมธและลูกของเรา สัญญานะ ปรเมศเอ่ยขอคำมั่น ซึ่งเธอก็พยักหน้าเหนื่อยๆ แล้วหลับตาลง จากนั้นคนไข้ก็ถูกเข็นเข้าไปในห้องผ่าตัด ปรเมศยืนทำใจอยู่สักพักจนควบคุมอารมณ์ได้ เขาถึงได้เดินเข้าไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ชีวิตเมียกับลูกอยู่ในกำมือของเขา ฉะนั้นเขาจะต้องตั้งใจประคับประคองมันให้รอดปลอดภัย และต้องไม่สูญเสียใครไปแม้แต่คนเดียว การผ่าตัดสมองโดยทีมแพทย์ผู้ชำนาญการดำเนินไปอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งผ่านไปกว่า สาม ชั่วโมง จะเสร็จสิ้นด้วยดีอยู่แล้ว หากอาจารย์หมอชำนาญไม่พบความผิดปกติขึ้นเสียก่อน คนไข้มีภาวะแทรกซ้อน เราคงต้องผ่าคลอดเอาเด็กออก เพื่อสมองของแม่หยุดสั่งการ ลูกจะได้ปลอดภัย แพทย์อาวุโสเอ่ยด้วยสีหน้าเครียดจัด แล้วเมียผมล่ะครับ อาจารย์หมอ ปรเมศเค้นเสียงสั่นระริกออกมาจากริมฝีปากแห้งผาก ในตาคมเข้มที่เคยเย็นชาเป็นนิจมาบัดนี้กลับอัดแน่นไปด้วยความวิตกกังวลอย่างหาที่สุดไม่ได้ เขาหวาดกลัวไปหมด ทั้งกลัวว่าจะเสียเมียไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ทั้งกลัวว่าจะเสียลูกไป เราก็ต้องช่วยเธอให้รอด คุณต้องเข้มแข็งนะ ปรเมศ เราต้องช่วยกันให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี อาจารย์หมอชำนาญเอ่ยอย่างหนักแน่น ก่อนจะตบบ่าปรเมศหนักๆ เป็นเชิงให้กำลังใจ จากนั้นทีมแพทย์และพยาบาลก็ระดมมันสมองและสองมือ ช่วยชีวิตของทานทาราและลูกน้อย อย่างสุดความสามารถ ที่สุดการผ่าตัดสมองและการผ่าคลอดเอาแฝดสามออก ท่ามกลางการลุ้นระทึกอย่างใจหายใจคว่ำของใครหลายๆคนก็ผ่านพ้นไปด้วยดี เด็กทารกแฝดสามซึ่งประกอบด้วยชายสองหญิงหนึ่งถูกนำตัวเข้าตู้อบเพราะคลอดก่อนกำหนดจนสามารถออกจากโรงพยาบาลทว่าแม่ของเด็กกลับนอนเป็นเจ้าหญิงนิทรามาเกือบสองเดือนดีหน่อยที่เธอยังหายใจอยู่ร่างกายยังตอบสนองต่อยาแต่ก็มิอาจทราบได้ว่าทานทาราจะลืมตาตื่นขึ้นมาตอนไหน น้ำเมื่อไหร่จะฟื้นเสียทีลูกเราร้องไห้หาแม่แล้วนะรู้ไหมหืม คนที่อุ้มลูกสาวคนเล็กอยู่ในอ้อมกอดส่วนพี่ชายคนโตอยู่ในอ้อมแขนคุณปู่และคนรองคุณย่าอุ้มอยู่เอ่ยเสียงละมุนเจือสั่นพร่าด้วยความโศกเศร้าสะเทือนใจก่อนจะก้มลงไปจุมพิษหน้าผากซีดเซียวของเมียรักอย่างแผ่วพลิ้วและเขาก็แทบจะน้ำตาไหลออกมาเมื่อเสียงอ้อแอ้ของลูกสาวหลุดออกมาจากปากจิ้มลิ้มคล้ายจะร้องหาแม่ ไม่นานแม่หนูน้อยก็เบ้ปากร้องไห้จ้าออกมาผสานกับเสียงของพี่ชายทั้งคู่จนผู้ใหญ่พากันน้ำตาซึมด้วยความสะเทือนใจปนเวทนาก่อนจะทั้งปลอบและโอ๋เจ้าตัวน้อยทั้งสามยกใหญ่จากนั้นก็เอาเด็กทั้งสามไปนอนเรียงกันในเปลป้อนนมแล้วคุณย่าก็กล่อมนอนแต่เด็กน้อยกลับไม่ยอมหลับคุยกับปู่และย่าเสียงดังอ้อแอ้บ้างก็เบะปากร้องไห้สอดประสานเหมือนอยากจะหาแม่จนทั้งปู่และย่าต้องคอยปลอบและหยอกเล่นอยู่ไม่ห่างส่วนพ่อของลูกนั้นก็ยังคงนั่งจมปลักอยู่กับความทุกข์ระทมข้างๆเตียงที่มีเมียรักนอนไม่ได้สติอยู่ ตื่นมาเถอะนะที่รักลูกสามคนและผัวรออยู่ตื่นมานะน้ำได้โปรดเถอะ ปรเมศพร่ำเว้าวอนด้วยเสียงเครือเจือสถานแล้วปล่อยให้หยาดน้ำตารินไหลออกมาอย่างสุดกลั้น ถ้าไม่มีน้ำแล้วเมธกับลูกจะอยู่ยังไงเราสี่คนพ่อลูกจะอยู่ยังไง เขารำพันด้วยความเจ็บปวดพร้อมเอื้อมมือไปกุมมือขาวซีดของคนป่วยก่อนจะบีบเบาๆอย่างกระตุ้นเร้าที่สุดปรเมศก็ทนกักเก็บความเจ็บปวดเอาไว้ไม่ไหวร่างสูงใหญ่ลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วโน้มใบหน้าหม่นเศร้าไปจุมพิตริมฝีปากซีดเซียวของเมียรักทั้งน้ำตาก่อนจะสะอื้นออกมาอย่างสุดกลั้น ทันใดนั้นน้ำตาหยดหนึ่งก็ร่วงลงกระทบแก้มของคนที่นอนไม่ได้สติชั่วเสี้ยววินาทีเขาก็เหลือบไปเห็นว่าแพรขนตาของคนที่นอนติดเตียงมาเกือบสองเดือนขยับยุกยิกปรเมศคิดว่าตัวเองตาฝาดเลยเพ่งมองอีกคราแล้วหัวใจดวงแกร่งก็เต้นผิดจังหวะมองเมียที่ค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างตกตะลึง น้ำน้ำฟื้นแล้ว เสียงที่โพล่งขึ้นมาด้วยความยินดีทำให้คุณปู่และคุณย่าซึ่งกำลังเล่นกับหลานต่างหันมามองหน้ากันด้วยรอยยิ้มในที่สุดลูกชายของพวกเขาก็ไม่ต้องทุกข์ทรมานส่วนหลานๆก็ไม่ต้องกำพร้าแม่ เมธ คนที่เพิ่งได้สติเอ่ยเรียกพ่อของลูกด้วยน้ำเสียงผาดแผ่วจากนั้นเขาก็รีบกระวีกระวาดไปรินน้ำมาจอดตรงริมฝีปากของคนที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหลเป็นเวลานาน ลูกเราละเมธลูกของเราปลอดภัยหรือเปล่า หลังจากจิบน้ำลงไปกลั้วลำคอแห้งผากคนที่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ก็เอ่ยถามหาลูกขาดคำเสียงร้องไห้จ้าก็ดังขึ้นเหมือนสามแฝดจะส่งเสียงให้ผู้เป็นแม่ได้รู้ว่าพวกตนอยู่ตรงไหนก่อนที่ปู่และย่าจะเอาเด็กๆมาส่งให้แม่จนครบ ลูกของเราน่ารักเหลือเกินเมธ คนที่มีลูกนอนหนุนอกถึงสามชีวิตก้มลงมองใบหน้าจิ้มลิ้มที่ถอดแบบปรเมศมาเสียส่วนใหญ่แล้วน้ำตาซึมด้วยความตื้นตันใจ ขอบคุณนะน้ำที่อดทนเพื่อเมธต่อสู้จนได้กลับมาอยู่กับเมธและลูกของเรา ปรเมศเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแล้วก้มลงจุมพิตหน้าผากมนโดยไม่ลืมเลยไปหอมแก้มลูกน้อยเบาๆจนครบทุกคน น้ำก็ต้องขอบคุณเมธเช่นกันที่ไม่ทิ้งน้ำเออว่าแต่เมธตั้งชื่อให้ลูกเราหรือยัง คุณปู่กับคุณย่าตั้งให้แล้วแฝดพี่ชื่อเด็กชายอธิปกหรือน้องเอกแฝดคนกลางชื่อเด็กชายทินวิทย์หรือน้องโทส่วนแฝดน้องชื่อเด็กหญิงตรีทิพย์หรือน้องตรี ขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่มากเลยนะคะเด็กๆชื่อเพราะมากเลยค่ะ ทานทาราหันไปขอบคุณคนแก่ที่ยืนอยู่ข้างเตียงด้วยความซาบซึ้ง ไม่ต้องขอบคุณพ่อกับแม่หรอกจ้าแม่ดีใจนะที่หนูน้ำปลอดภัยหมดเคราะห์หมดโศกสักทีนะลูก พ่อก็ดีใจที่หนูกลับมาหาตาเมธและหลานของพ่อแต่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันดีกว่าพ่อกับแม่ขอตัวไปเรียกหมอมาดูอาการหนูก่อน ขาดคำนายปราบก็ดึงแขนภรรยาออกจากห้อง คล้อยหลังผู้อาวุโสทั้งคู่คนที่มีลูกนอนหนุนอกอยู่ก็ก้มลงมองลูกน้อยทั้งสามด้วยสายตาเปี่ยมสุขก่อนจะเงยหน้าขึ้นไปสบตากับพ่อของลูกอย่างรักใคร่สุดหัวใจครั้นเธอจะปริปากเอื้อนเอ่ยอะไรพ่อเจ้าประคุณก็แทรกขึ้นเสียก่อน แต่งงานกับเมธนะน้ำเมธอยากทำหน้าที่สามีและพ่อของลูกอย่างสมบูรณ์ คำขอแต่งงานง่ายๆทว่าซึ้งกินใจทำให้คนฟังพยักหน้ารับอย่างไม่ต้องคิดให้เสียเวลา น้ำจะแต่งงานกับเมธเพราะน้ำก็อยากทำหน้าที่ภรรยาและแม่ของลูกอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณนะน้ำขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน น้ำรักเมธกับลูกจะไม่มีวันทิ้งไปไหน เมธก็รักน้ำกับลูกจะไม่มีวันทิ้งไปไหน ทั้งสองต่างเอ่ยให้คำมั่นสัญญาใจต่อกันอย่างแน่วแน่มั่นคงขณะจ้องตากันด้วยความรักอย่างสุดหัวใจครั้นได้ยินเสียงเรียกร้องความสนใจจากสามแฝดที่ซุกอยู่ตรงอกอุ่นของแม่ปรเมศก็กดจูบแผ่วเบาลงไปที่ฝ่าเท้าน้อยๆของลูกทั้งสามอย่างรักใคร่และทนุถนอมสุดหัวใจ จากนั้นทีมแพทย์รวมทั้งปรเมศก็ตรวจอาการของคนที่เพิ่งฟื้นจากการหลับไหลผลปรากฏว่าสมองของทานทาราเกือบจะหายเป็นปกติสร้างความโล่งใจให้ทุกคนโดยเฉพาะคนที่กลัวจะเสียเมียไปอย่างปรเมศหัวใจของเขากลับมาเต้นเป็นปกติอีกคราและต่อจากนี้เขาคงจะเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลกเพราะได้อยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกและสัญญากับตัวเองไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะไม่มีใครมาพรากเมียและลูกไปจากเขาได้เขาจะปกป้องดูแล เอาใจใส่และถนอมทั้งสี่ชีวิตด้วยความรักทั้งหมดด้วยจิตวิญญาณจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ชีวิตคู่หลังแต่งงานของปรเมศกับธารธาราหวานชื่นจนคนรอบข้างต่างแซวและอดอิจฉาไม่ได้แต่ความรักของทั้งคู่ก็ยังไม่ลงตัวเท่าที่ควรเพราะถึงแม้จะมีลูกหมูสามตัวเป็นโซ่ทองคล้องใจแต่สองสามีภรรยาคุณหมอยังต้องห่างกันเพราะภาระหน้าที่ที่ยังไม่ยอมปล่อยวางเนื่องจากธารธารากลับไปทำงานที่เกาะวานน้อยตั้งแต่ลูกอายุครบสามขวบเป็นหมอรักษาคนไข้ฟรีด้วยใจรักและมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้แก่ผู้ด้อยโอกาสมันดีต่อใจจนสามีอย่างปรเมศภาคภูมิใจไปกับเมียรักทว่างานของเธอก็ทำให้เขาอดน้อยใจไม่ได้เพราะต้องห่างกัน พานให้คิดไปว่าแม่ตัวดีเหมือนจะยังไม่สาแก่ใจก็ไหนเธอบอกว่าให้อภัยไม่ติดใจเอาความในสิ่งเลวร้ายที่เขาได้กระทำทั้งหมดแต่อีกฝ่ายเหมือนเอาคืนเขาอย่างเจ็บแสบแบบล้ำลึกแกล้งให้เขาทรมานทุรนทุรายทำให้เขาเหมือนจะขาดใจตายอย่างช้าๆด้วยการกลับไปทำงานที่เกาะแล้วทิ้งให้ผัวเหี่ยวเฉาอยู่ที่นี่ ธารธาราขึ้นฝั่งมาหาสามีและลูกๆสัปดาห์ละครั้งเป็นอย่างมาก หากไม่ว่างจริงๆก็เดือนละประมาณสองครั้ง ซึ่งทุกคราที่ขึ้นฝั่งมา ปรเมศก็จะดีใจจนออกนอกหน้า ดูเขาและลูกทั้งสามคนมีความสุขที่ได้อยู่กับเธอ ทว่าพอจะกลับไปทำงาน นอกจากลูกๆจะงอแงแล้ว สามีของเธอยังโคตรจะงอแงหนักกว่า อย่างเช่นสุดสัปดาห์นี้ที่เธอกลับขึ้นฝั่งมาอยู่กับเขาและเด็กๆกลางวันเวลาทั้งหมดถูกยกให้ลูกทั้งสามคนเด็กๆจะคอยคลอเคลียออดอ้อนแม่อยู่ใกล้ๆบ้างประจบเอาใจไม่ห่างส่วนสามีของเธอก็จะอยู่บ้านไม่ออกไปไหนเรียกได้ว่าใช้เวลากับเธอและลูกในทุกๆนาทีและยิ่งใช้เวลาที่มีด้วยกันโคตรคุ้มในช่วงกลางคืนหลังจากส่งเด็กๆเข้านอนเวลาที่เหลือจะเป็นของปรเมศแบบผูกขาดพ่อคนเอาแต่ใจจะจับกินเธออย่างตะกละตะกลามเหมือนหิวโซเสียเต็มประดากว่าจะปล่อยให้ได้นอนหลับพักผ่อนก็เกือบยันสว่าง พอเช้าวันจันทร์เธอก็จะหอบร่างอิดโรยลุกขึ้นจากเตียงด้วยอาการสลึมสลืออย่างวันนี้ก็เช่นกันทานทาราไม่อยากจะลุกจากเตียงด้วยซ้ำเพราะไอ้คนไม่รู้จักพอที่กำลังหลับปุ๋ยอยู่นั้นบอกไม่ฟังเอาเสียเลยอ้อนวอนว่าให้หยุดก็แล้วด่าก็แล้วจอมตะกละยังตะบี้ตะบันฉุดเธอให้ตกลงไปในห้วงสวาทครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างคนที่ไม่รู้จักคำว่าอิ่มเอ มพอเธอดุและซัดหนักๆด้วยกำปั้นพ่อเจ้าประคุณก็ทำหน้าเจียมเจียมพร้อมเอ่ยปากตัดพ้อว่าเมียใจร้ายไม่เห็นใจคนเก็บกดมานานบ้างล่ะสุดท้ายทนสายตาออดอ้อนปริบๆไม่ไหวเธอก็ต้องยอมอย่างจนใจ อืมจะไปไหน คนที่ทานทาราคิดว่ากำลังหลับงัวเงียลุกขึ้นแล้วผวาคว้าเอวบางเอาไว้ได้ทันก่อนที่เธอจะหย่อนขาลงจากเตียงที่มีสภาพไม่ต่างจากสมรภูมิรบ ไปอาบน้ำค่ะ พูดจาหวานหูน่ารักที่สุด เจ้าของวงแขนอบอุ่นก้มลงกระซิบเอาใจข้างซี่แก้มเนียนแล้วถือโอกาสกดจมูกลงไปเก็บกลิ่นหอมจรุงใจหนักๆถ้าน่ารักก็ปล่อยเขาได้แล้วเขาจะไปอาบน้ำไม่กลับไปที่เกาะได้ไหมอยู่ด้วยกันเถอะนะรู้ไหมเวลาที่น้ำไม่อยู่ผัวโคตรคิดถึงลูกก็คิดถึงลูกสามคนเหมือนเด็กกำพร้าแม่ส่วนเมธก็เหมือนคนกำพร้าเมีย คนไม่อยากห่างจากเมียขยับเข้าสวมกอดร่างนุ่มนิ่มจากทางด้านหลังยื่นคางได้รูปไปเกยตรงไหล่มนแล้วกระซิบออดอ้อนข้างหูบอบบาง บ้ามันมีที่ไหนกันเล่าคนกำพร้าเมีย ผู้ที่ถูกสามีอ้อนอย่างน่ารักน่าชังฟาดเข้าที่แขนแกร่งเบาๆแก้เก้อพร้อมอุบอิบค้านใบหน้าแดงซ่าน มีสิก็เมธนี่ไงมีเมียเมียก็ไม่รักทิ้งผัวไปอยู่เกาะซะงั้น วาจาตัดพ้อต่อว่าเสียงอ่อยๆเหมือนจะอ้อนและน้อยอกน้อยใจเสียเต็มประดาทำให้คุณแม่ลูกสามลูบแขนกำยำเบาๆเป็นเชิงปลอบประโลมคนขี้ใจน้อยซึ่งเป็นอย่างนี้ทุกคราที่เธอขึ้นฝั่งกลับมาหาพอถึงวันจะกลับเกาะก็ออกอาการงอแงหนักกว่าลูกๆของเธอเสียอีก เอาจริงๆทานทาราก็อดสงสารทั้งเขาและตัวเองไม่ได้ที่ต้องห่างกันทว่าด้วยภาระหน้าที่ของหมอที่อุทิศตนเพื่อคนไข้จึงไม่อาจเห็นความทุกข์ของตัวเองสำคัญไปกว่าคนไข้อีกทั้งที่เกาะมีผู้ด้อยโอกาสมากมายที่รอคอยให้เธอช่วยเหลือและให้การรักษาเพราะไม่ใช่แค่ว่าไปทำหน้าที่เป็นหมอแต่ทานทารายังช่วยทุกอย่างเท่าที่จะช่วยได้ เธอจะคอยรับฟังปัญหาจากคนในพื้นที่แล้วเอามาปรึกษาสามีว่าจะช่วยเหลือคนพวกนั้นได้อย่างไรซึ่งทุกคราปรเมศก็จะคอยขบคิดหาทางช่วยแก้ไขอีกแรงแถมยังยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่องเงินที่ไม่ใช่จำนวนน้อยๆซึ่งเขาเป็นคนออกทุนให้ในการสร้างสถานพยาบาลโรงเรียนและจ้างครูไปสอนเด็กๆผู้ด้อยโอกาสบนเกาะให้ได้มีความรู้ติดตัว ไม่รักผัวแล้วใช่ไหมถึงจะทิ้งกันไปอีกแล้ว ครั้นเห็นว่าเมียรักไม่ปริปากตอบโต้ว่ากระไรปรเมศก็กระซิบตัดพ้อด้วยความน้อยอกน้อยใจอีกครา ไม่รักที่ไหน เขารักตัวเองจะตาย คุณแม่ลูกสามที่ยังคงตัดผมสั้นทรงเดิม หันไปหาสามีขี้ใจน้อย แล้วเอื้อนเอ่ยเอาใจเสียงหวานละมุน พร้อมลูบไล้แก้มสากเบาๆ ถ้ารักกันจริงก็ต้องอยู่ด้วยกันสิ นะ อย่าไปเลยนะ ได้ทีพ่อเจ้าประคุณก็เว้าวอนยกใหญ่ ท้ายประโยคไม่รบเร้าเปล่า แต่โผเข้ากอดคนที่เพิ่งขยับมานั่งหันหน้าเข้าหา ทำตัวเหมือนเด็กขาดความอบอุ่น จนเธอต้องส่ายหน้าอย่างยิ้มยิ้ม กับการกระทำที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นจากคนเย็นชาหน้าตาย แต่น้ำต้องไปทำงานนะคะ อย่าไปเลยนะ อยู่กับผัว อยู่กับลูกของเรา อยากได้อะไร เมธจะหามาให้ทุกอย่าง ขอเพียงน้ำไม่ไปทำงานที่เกาะก็พอ เมธไม่อยากต้องทนคิดถึงน้ำ จนไม่เป็นอันทำอะไรอีกแล้ว คนที่กล้ายืดอกยอมรับว่าเอาแต่หมกมุ่นเรื่องเมียตลอดเวลา ทั้งคิดถึง ทั้งโหยหา จนแทบจะคลั่งเสียให้ได้ เมื่อต้องห่างไกลกัน ทำหน้าละห้อย ให้ดูน่าสงสารเข้าไว้ เผื่อแม่คนใจดำที่ชอบทิ้งผัวและลูกไปทำงาน จะใจอ่อนลงบ้าง แต่เปล่าเลย สุดท้ายเธอก็เห็นงานดีกว่า และทิ้งเขากับลูกไปอีกครา